เจ้าสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ พาพี่น้องไปเที่ยววัดภูเด้อพี่น้องนะ เราจะมีเอ่อ หลานสาวมานำนะน้องนิวเฮา ลูกพ่อวันเพิ่นมาเที่ยวนำอ่าสวัสดีพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง
เออ นี่ก็มีภรรยาเพิ่นมานำนะ
อันนี้
เออ เออ กำลังเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ แล้วทางฮอดแล้วก็สิพาไปเที่ยวไปชมใกล้ๆดอกพี่น้องมันเป็นสถานที่ที่ว่าเก่าแก่นะโบราณโบราณเนาะสถานที่โบราณ สิเป็นจั่งใดก็บรรยากาศ ซอยๆกด ติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อใครได้เข้ามาก็ซอยๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ได้คลิปเฮ็ดคลิปต่อๆไป จักหน่อยไปฮอดเด้อพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังมอๆสิฮอดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นทางเข้าเด้อพี่น้อง บ่อนสถานที่ เก็บปี้ อืม วัดภูจำปาสักทางเข้าแหมมาฮอดแล้วพี่น้อง ป้าย ยินดีต้อนรับ สู่มรดกโลกวัดภูจำปาสัก โอเค เดี๋ยวกลัวพี่น้อง นี่มาฮอดทางเข้าแล้วพี่น้อง ทางเข้าวัดภูโอเคโอเค อืมพอดีจอดบอลโฮมๆเลย ตอนนี้มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเบื้องหลังก็แม่นบ่อนจอดรถ อันนี้ทางข้างก็แม่นบ่อนทางเข้า ไปเข้าไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ไป โอ้จุดจ่ายปีนี่ ฮะ เคยขี่รถยังนี่
ขี่รถหลายแถว
ขี่รถขี่รถไล่แถวพี่น้อง
มันมีหลายแถวนะ เด้อันไทยทางหลัง
เบื้องหลังวะโอเค
เออเออมันมีหลายแถว
อ่า รถไล่แถวเด้อพี่น้องเด้อ
หลายแถว กำลังสิขึ้นไปวัดภู
อันนี้ก็น้องสาพี่น้อง เห็นอยู่บ่เด้เนาะ
เห็นอยู่หน่อยหนึ่ง
อืม
น้องสาทางขึ้นวัด
อืม โอ้
ลอยน้ำถาเด้เนาะ
บรรยากาศดีๆเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง
ลอยน้ำถาบ่
แดดสว่างปลอดโปร่งแจ่มใสพี่น้อง อันนี้ก็เป็นน้องน้องปลา น้องสาเนาะ
น้องสา
น้องใหญ่ ส่ำบึงเลยพี่น้อง โอ้บรรยากาศร่มรื่น นี่นะฮะสบายดีพี่น้องนะ เออเป็นเป็นคนขี้อายนะพี่น้องนะ
โอ้หมองนี้เย็นดีเว้ย
อ่าทางด้านข้างเด้อพี่น้องเด้อก็เป็นจุดชมวิว บอนอ่าหนองสาเด้อพี่น้องนี่
อืม
โอ้มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
เออ
อันนี้ก็มาฮอดบ่อนทางย่างเด้อพี่น้อง
ทางย่างเข้าไป
จุด
ไปส่งฮอดในแต่ว่าส่งฮอดนี่บ่ เออ
โอ้ ฮอดแล้ว
แต่
นี่ก็พวม
อ๋อ
กำลังฮอดบ่อนทางเข้าเด้อพี่น้องเด้ อย่างไป อีกไกลเติบ ประมาณ ห้าร้อยเมตรพี่น้อง เกือบครึ่งกิโลอยู่ ไกล เนาะ น้องนิว บอกให้พี่น้องเพิ่นแหน่ อันน่ะบรรยากาศเป็นจั่งใดช่วงนี้เย็นสบายเนาะ
เย็นสบายอยู่แล้วก็ร้อนแหน่
เออ ร้อนเออ มีแนวใดอันน่ะอยากฝาก ให้พี่น้องเราได้มาหลิ้นมาเที่ยวอยู่ วัดพู บอกเพิ่นแหน่
อ่าฝากพี่น้องทุกคนอยู่ไกลอยู่ไกลหั้น คันมีโอกาสได้มาเที่ยว ปากเซแล้วมาเที่ยววัดพู แล้วก็มีมีหลายบ่อนให้เที่ยวหลาย
อืม
จักน้ำตกน้ำน้ำตกน้ำน้ำตกตาดคอนพะเพ็งบ่ ตาดเยืองบ่ตาดฟานบ่จั่งซี้หั้น
อืม อืม อืม
มีหลวงหลาย กาแฟดาวเรืองอีก
อืม อืม
<laughs> โอ๊ยหลวงหลาย
แต่ว่าจุดนี้วัดพูเรานี่พิเศษแนวใดเอ้าอธิบายให้ฟังเบิ่ง
<laughs>
อธิบายให้พี่น้องฟังแหน่
พิเศษ พิเศษก็
วัดพูเราเออ เป็นสถานที่โบราณเอ้า
มี สถานเป็นสถานที่โบราณเก่าแก่แล้วก็เป็นวัดเป็นปราสาทหิน
เออ อืม
หินเก่า หยังหลายอีก หยังอีกเดะเนาะ
อืม
<laughs> ป่าไม้เออป่าไม้ก็หลวงหลาย ธรรมชาติเขียวสดงดงาม
อืม
<laughs> เบิดแล้ว <laughs>
บ่เท่านี้เนาะ เออ จั่งใดก็ฝากติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยเป็นกำลังใจก็ช่วยกดไลก์กดแชร์ให้แหน่ เพื่อสิเฮ็ดคลิปดีๆต่อไป ตอนนี้ก็ได้สิมาฮอดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นจุดมุมกว้าง อ่า ตัวนี้เป็นวิวทางด้านข้างเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อด้านข้างแล้วก็เบื้องหน้าบ่อนทางเข้าพี่น้อง เป็นปราสาทหินเก่าแก่หลายพันปีเลยพี่น้อง โอ้อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็มาท่องเที่ยว หลายเติบ
เอ้าบ่ถ่ายมาเลย <laughs> สิอยากถ่ายมาเด้อไป
จ้ะปัจจุบันน่ะเราก็มาฮอดบ่อนปราสาทหินวัดพูเนาะบ่อนที่เห็นทางเบื้องหลังก็แม่น อันน่ะเป็นเรือน ทางด้าน ด้านเบื้องขวา แต่ก็ อีกด้านหนึ่งก็แม่นด้านเบื้องซ้ายมีทั้งสองด้านเลยพี่น้องเด้อ แล้วก็ส่วนที่ เห็นทางเบื้องลุ่ม อาจจะมีเส้นทางเนาะขึ้นมาเนาะ ที่เห็นอยู่ไกลเติบเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางเบื้องหลังเบื้องหลัง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นเส้นทางขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอันนี้ก็เราเบิ่งจากทางด้านหน้า แล้วก็ออกไปทาง นอกของ เส้นทางทางเข้า ค่อนข้างจะเก่าแก่แล้วก็มีหินเอ่อเรียงรายเนาะ ตามที่เห็นเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องจะมาเที่ยวเนี่ยจะไปเที่ยวช่วง ยามอ่าฤดูหนาวเนาะ หรือว่าชีวิตฝนแล้ว ช่วงเดือนอ่า สิบเอ็ด สิบสอง เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ อ่าใบไม้ เขียวขจีเนาะพี่น้องเนาะมัน จะเฮ็ดให้ภาพธรรมชาติสวยสดงดงาม ขึ้นไปเทิงอ่าภูสูงๆก็เป็นจอม ที่ว่า จะมีรอยตีนพระบาท แต่ว่า มื้อนี้จะบ่ได้พาขึ้นไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันไกลแล้วก็เส้นทางลำบาก สิพาไปเบิ่งใกล้ๆอยู่บ่อนแถวๆบ่อนทางขึ้นเด้อพี่น้อง อันนี้ก็บริเวณ ทางเบื้องในเด้อพี่น้องเด้อ ของปราสาทอ่าเบื้องขวามือ ปราสาทเราจะมีอยู่สองเบื้องเด้อพี่น้อง จะพาไปเบิ่งเบื้องขวามือก่อน โอ้อันนี้มี สองประตูทางเข้า เออ ตัวนี้ก็ประตูทางเข้าคือกันพี่น้อง อ่าแถว ที่เห็นใหม่นี่จะเป็นเอ่อบ่อน บูรณะเด้อพี่น้องเด้อเพื่อบ่ให้มันทรุดโทรมหรือว่า มีการอ่า ล้ม เพื่อค้ำยัน อ่ะเข้าไปเบิ่งทางในเด้อพี่น้อง ก็มีบานประตูหลายหลายบานเด้อพี่น้องเด้อสามารถเหลียวเห็นวิวทางด้าน นอกตัวทางเข้าได้เลย ไปเบิ่งไปเบิ่งไปนำกันเรื่อยพี่น้อง กว้างอีหลีพี่น้อง อันนี้ ก็เป็นทางเบื้อง เข้าสู่ทางเบื้องหลังเลยพี่น้อง อากาศตอนนี้ก็ถึงประมาณหม้องประมาณสามโมงเลยพี่น้องเด้อ สามโมงแลง อันนี้ก็เป็นปราสาทนะที่ว่าโซนทางด้านเบื้องอ่า อ่าเบื้องขวามือเลยพี่น้องเด้อ นะสิเบิ่งอ่า โซนทางด้านด้านเบื้องซ้ายมันตัวนี้ ที่เห็น ไปครับไปเบิ่งในทางในเลยพี่น้อง ไปเบิ่งทางด้านในเลยพี่น้องเด้อ อ่าโถ่สุดยอด กว้างเหมือนกันนะพี่น้อง สไตล์แบบเดียวกัน ครับด้านตึก เบื้องขวามืออันนี้เบื้องซ้ายมือนี่พี่น้อง การออกแบบก็เหมือนกันบ่มีอ่าแนวสลับซับซ้อนพี่น้อง เหมือนกันเลย อ่า ตัวนี้ก็ภาพทางด้านข้างนะพี่น้องนะ เป็นตึกภาพฝากเบื้องซ้ายมือ อยู่รวมกันเป็นทีมงานให้เองนี่สามคนเนี่ยเอาแฮปปี้
เบิดสภาพ
เมื่อสภาพเพิ่นว่าเมื่อยหลายพี่น้อง นั่งพักผ่อนก่อนว่าซั่น โอ้
ถ่ายภาพมาพก
อันนี้เป็นทางขึ้น เข้าไปเทิง อยู่เบื้องเทิงจะมีวัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอ้สบายดีนี่ขายนกบ่นี่
แม่น นกไปปล่อยทำบุญเด้อ
อ้าโธ่
ลงไปปล่อยทำบุญบุญกระโศกเด้
ปล่อยทำบุญเด้อพี่น้องเด้อ
อพี่น้องเอ้ยปล่อยนกปล่อยหงเด้อ
ปล่อยนกทำบุญเสริมชะตาบารมี
ใจจ้าเท่าไรเด็กค่ะ
เสริมชะตา
นกไปปล่อยทำบุญเด้อลูกเอ้ย
ใจขอบใจลูก
ทำบุญปล่อยนกปล่อยหงส์เสริมชะตาบารมีขอโชคขอชัยขอโชคขอลาภ
มาจุดนี้ก็สิ อยู่ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อจะบ่ได้ขึ้นไปเพราะว่ามันจะเป็นอ่า บ่อนพำนักของครูบาอาจารย์เพิ่น ด้านนี้ก็ ทางลงเด้อพี่น้องเด้อ ทางด้านข้างก็สิแม่นหนองบัวเด้อพี่น้องเด้อหลายแท้ๆตัวนี้ก็เป็นวิวทางด้านอ่าหนองสาเด้อพี่น้องเด้อหนองสาที่อยู่เบื้องหน้าของอ่าวัดพูนี่พี่น้องทางหน้าเบื้องเบื้องหน้าของปราสาทหินวัดพูตัวนี้ก็เป็นหนองใหญ่พี่น้องเกิดว่าเป็นบึงเลยพี่น้องเจ้าคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ่าจะได้ก็สิซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับช่องสมัยทั่วลาวอ่าน่ะทางเบื้องหลังยังมีหยังฝากให้แหน่ซอยบอกพี่น้องแหน่อ่าแนะนำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของอ่าแขวงจำปาสักเราแหน่อ่าลองให้มาฝากแหน่
เชิญมาเที่ยวมาชมธรรมชาติแล้วก็แหล่งประวัติศาสตร์ของจำปาสักเนาะ มีหลายอย่าง คันมาแล้วก็มาแวะเยี่ยม เอ้ย มาแวะหาบ่าวแสงแล้วก็น้องนิวนำแหน่เด้อ แล้วก็ฝากติดตามช่องสมัยทั่วลาว แล้วก็ช่องพ่อหวัน ช่องน้องนัท พ่อหวันแม่น้อย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสมัยทั่วลาวของอาวแสงแหน่เด้อ
โดยอันนี้ก็เป็นคำแนะนำเนาะของหลานเพิ่นคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบายลาก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องตรงนี้ก็